มีแบ่งเป็นโซนจังหวัดต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพิจิตรเพชรบูรณ์พิษณุโลกก็ที่อื่นนะครับ
วิสุงรักขณทายะติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ มิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิสิกขาปะ ทังสมาธิยามิ
กาม
ตังวิหารังหิตาปาโหติติจานุปคัปปะเสลวา เนนะสัมปันโน
ตังปฏิตังตุมัง ขิปะเมวะสมิ
วิวาทานาเส เลสาเนปะเตวะนาสาวะธรรมานุภาเวนะตตาโตเต จากัมมังปะทากินา ลปทานตาเต ปะทากิเน สาปะทาปะทาปะเตกานันจยังอนา
ยุพา เดี๋ยวเดี๋ยวเพลงเพลงลดเสียงนิดนึงครับเพลง
ดงหลงค่ะดงหลง ขอสวยๆนะคะมือขวาสูงๆเอา
มีใครเอาเหมืองบ้าง ช่วยยกมือหน่อย
ขอมือขวาสูงๆค้างไว้ค่ะ
อ่าเราชูทั้งห้านิ้วเลยนะครับ ครับเอาไม่เอา เอาไม่เอา เอาไม่เอา ขอบคุณมากครับ ปัจจุบันอ่าทำงานเคยทำงานที่เหมืองมาก่อนไหมหรือว่าทำงานอะไรอยู่อยู่
Maintenance ของโลตัสฮอลนะครับ ไม่ใช่ได้ ใช้ไปไหนอะ ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับ อ่าท่าน เพื่อนเพื่อนพี่น้อง ที่อยู่ที่นี่ รู้จักขุนเดชไหมครับ อ่าผม maintenance จำผมได้ไหมครับ ที่ว่าอยู่ตู้เขียวอะ หรือว่าช่างวิทยุสื่อสารนะครับที่ เพชรบูรณ์พิโลกพิจิตรสามจังหวัดเศรษฐกิจเนี่ยแย่มากเลยตั้งแต่เหมืองปิดนะครับ ผมอยากจะให้เหมืองเปิดให้เร็วที่สุด ใครต้องการเหมืองมั่งครับ ยกมือขึ้นครับ
คณิษฐาสุทธิโชติ อยู่หมู่สองเขาสะพานนาคค่ะ เออก็ เป็นไม่ได้เป็นพนักงานที่นี่นะคะ แต่แฟนเคยทำที่นี่ค่ะ
อ๋อครับผมแฟนแฟนทำงานอยู่ที่นี่มาก่อนใช่ไหมครับอ๋อครับผม
ที่โลตัสหอ
อ๋อที่โลตัสฮอลตอนที่ทำงานในช่วงแรกนะครับที่มีที่ แฟนทำงานที่นี่แล้วเป็นไงบ้างครับตอนนั้น
มันมันมันก็ดีนะคะ เพราะว่าเราแบบมี แบบจะพิจารณาเปิดเหมืองไวๆด้วยนะคะ คือสงสาร พวกประชาชนตา
ย้ายไปลูกหลานก็ต้องให้อยู่กับปู่ย่าตายาย เนี่ยเกิดการ ห่างกันนะครับพ่อแม่ก็ต้องไปทำงานลูกก็ต้องอยู่กับปู่ย่าตายายเสร็จแล้วก็ ค่าใช้จ่ายมันก็มีการเพิ่มขึ้นนะครับ
หรือหมู่เจ็ดนะคะบ้านเลขที่อยู่สี่สามเก้าหมู่เจ็ดตำบลเขาเจ็ดลูกนะคะหรือบ้านหนองขนากนะคะ ก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนนะคะก็คือ ขอหลักๆเลยตอนนี้วอนวอนรัฐบาลวอนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ขอให้เหมืองเปิดเถอะค่ะเพราะ
นายธนัทสมวิชัยนะครับ
หนูอยากให้เหมืองได้กลับมาเปิดอีกครั้งเพื่อครอบครัวของคนในชุมชนจะได้อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอีกครั้งค่ะ
เป็นประธานคณะที่ปรึกษาชมรมคนรักเหมืองทอง ที่ กำลังจัดงานอยู่ในขณะนี้นะครับ
วอนนายกช่วยโปรดเห็นใจประชาชนรอบเมืองทั้งสามจังหวัด
เหตุผลที่เรามารวมตัวกันวันนี้เนี่ย ก็มีอยู่สองอย่างแค่นั้นเองครับ
ได้กลับมาอยู่กับครอบครัวได้กลับมาดูแลพ่อแม่พี่น้องส่วนใหญ่
ก็คือว่า เราถือโอกาสเนี้ย ในการร่วมกันชุมนุมเพื่อที่จะ
ที่แบบอายุมากแล้วหรือว่าลูกเต้ายังเล็กที่จะต้องทิ้งไว้กับปู่กับยาค่ะ
ทำบุญ ให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ของพวกเราเองและครอบครัว
วอนโปรดเห็นใจค่ะเราต้องการเมืองใช่ไหม
รวมถึงเหมืองทองด้วย นะครับ
เราต้องการเมืองใช่ไหม
เพราะฉะนั้น ในขณะเดียวกันที่สองก็คือว่า
เราต้องการเมืองใช่ไหม
เราต้องการแสดงออกให้เห็นว่า
เราอยากให้เมืองกลับมาพัฒนาชุมชนให้เราเหมือนเดิมใช่ไหม
ชาวบ้านรอบเหมืองเนี่ยนะครับ ที่กำลังพูดกันอยู่เนี่ย
เราต้องการให้เมืองกลับมาพัฒนาชุมชนเหมือนเดิมให้ใช่ไหม
สนับสนุน ให้เหมืองได้เปิดทำการต่อไป
เราต้องการให้เมืองกลับมาช่วยพัฒนา
ครับ
ถามว่าเศรษฐกิจมันมีปัญหา
ผมเป็นคนจังหวัดพิจิตรครับ
อ่า
ใช่มันมีปัญหาทั่วโลกครับ
มาทำไมครับวันนี้ครับ
วันนี้ก็มาทำบุญ
ประเทศไทยก็เกิด แต่ถ้า
ร่วมกับพี่น้องเพื่อวิงวอนให้กับเหมือง
จะไม่ให้มันเกิด โดยทั่วทั้งประเทศไปเลยก็คือ
ที่ที่จะต้อง ได้ได้รับการ
ท่านนายกจะต้องกลับมาทบทวน
ยอมรับ
เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจให้มันเดินต่อไปก็คือ
อีกครั้ง
แล้วเป็นไงบ้างเศรษฐกิจ
ช่วยพยุงโรงงานบริษัทอุตสาหกรรมต่างๆ
เศรษฐกิจตอนนี้ซบเซามากเลยครับซบเซา
ให้
อ๋อเคย
มากเลย
มันยืนอยู่ได้
ทำงานอยู่ที่เหมืองนี้ไหมครับ
เพื่อเศรษฐกิจของประเทศ
ผมเคยทำงานอยู่ในเหมือง
มันจะไป
สิบห้าปี
ได้ดี
ครับสิบห้าปีในตำแหน่งอะไรครับ
ผมอยู่ตำแหน่งฝ่าย
ส่วนผลกระทบรอบๆเหมืองทองทุกท่านก็รู้ดีว่า
training แผนกฝ่ายอบรมเครื่องจักรทั้งหมดของ
ก่อนหน้าที่
อ๋อ
โลตัสทอง
จะมีเหมืองทองนั้น
อบรมเนาะ
ครับ
ชุมชนบ้านเรา
แล้วขอขออนุญาตนะครับขอทราบชื่อท่านสักนิดหนึ่งครับ
มันก็หาเช้ากินค่ำ
ผมชื่อดาวนามสกุลบัวขำครับ
มีร้านค้าเล็กๆน้อยๆบ้าง
ดาวบัวขำเนาะ
ครับหมู
บ้านเช่า
ค่รับ
ที่สาม
ห้องเช่าไม่มีเลย
เรียกบ้านเขาดินตำบลเขาเจ็ดลูก
แต่พอมีเหมืองทองเกิดขึ้น
อ๋อ
บ้านเช่าห้องเช่าร้านค้าร้าน
มีครอบครัวไหมครับ
มีครับ
ก๋วยเตี๋ยวกาแฟ
มีครอบครัวครอบครัวได้รับผลกระทบไหมครับ
เครื่องดื่มอะไรหลายๆอย่างเกิดขึ้นอย่าง
ก็ได้รับผลกระทบ
อ่า
กระดอกเห็ด
มี มีอะไรอยากจะฝากถึงรัฐบาล
แต่ละหมู่บ้านมีร้านค้า
ก็
ถึงผู้มีอำนาจบ้างครับ
การสิบร้าน
ก็ก็อยากจะฝาก
นะครับ
วอนกับรัฐบาลว่าให้เห็นใจกับ
นี่คือนี่คือสิ่งดีๆที่ช่วงที่มีเหมืองทองเกิดขึ้น
ทาง
แต่ที่ช่วงพอท่านนายก
ชุมชน รอบเหมืองหรือว่า
ให้รับชมนะฮะ ดูสภาพแล้วนะครับยังไหวอยู่นะฮะแต่ถ้าไม่ไหวช่วยยกมือดักกวักมือเรียกนะฮะเรามี <laughs> ยังไหวอยู่ยังไหวอยู่นะฮะยังมียาดมยาอมยาหม่องนะฮะไว้คอยบริการ นะครับ เห็นไหมฮะสิ่งที่เป็นอัปมงคลนะฮะ สิ่งเหล่านี้เราจะ
จะหายไปวันนี้
เอาเมือง เอา ครับผมเดี๋ยวชูมือพวกเราเมือง พวกเราเมือง ขอบคุณมาก
รูปหนึ่งครับหนึ่ง เอากล้องนี้ครับ
น้ำเรายัง
ชาวบ้านในชุมชนใกล้เคียงรอบๆเหมืองนะครับ ได้รับผลกระทบจากการที่ เหมืองแร่ทองคำของเราได้ถูกปิดกิจการลง วันนี้เราก็เลยถือโอกาสมาร่วมทำบุญเพื่อ
เดินทางปลอดภัยนะคะกลับบ้านปลอดภัยกันทุกท่านค่ะ
<coughs> เพื่อกับ เพื่อเป็นสิริมงคลและก็เป็นการต้อนรับปีใหม่ ทั้งนี้
พระอาจารย์
ชื่อ
พวกเรา
สิริมงคล
สำคัญ
ก็หวังเป็น
ด้วยนะคะ
นะน้องแมวใครที่ยังไม่ลงชื่อมาลงชื่อด่วนนะครับ
อย่างยิ่งว่าทางรัฐบาลก็คงจะ ให้ความกรุณาในการ
ใช่ค่ะใครที่ยังไม่ลงชื่อลงทะเบียนให้เรานะก่อนกลับแวะมาหาเราแป๊บหนึ่ง
ดำเนินการเรื่องอนุญาตเพื่อให้เหมืองได้กลับมาเปิดอีกครั้งหนึ่งทั้งนี้เพื่อให้ ชุมชนและคนรอบเหมืองได้อยู่เย็นเป็นสุขได้มี เม็ดเงินได้มี
ใครใครที่ยัง